ไม่อยากเป็นสมองฝ่อหลอดเลือดตีบตันให้ฟังคลิปนี้ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหลอดเลือดเล็กๆในสมองของเราตีบตันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดเหมือนภาพนี้ครับ ภาพนี้เป็นภาพของ หลอดเลือดสมองเนี่ยที่มันตีบทำให้เนื้อส่วนหนึ่งเนี่ยผมเอาปากกาสีแดงวงไว้ นั่นคือเนื้อส่วนที่มันตายไปแล้ว เพราะว่าหลอดเลือดสมองเล็กๆเนี่ยมันตีบส่วนหนึ่งดังนั้น ถ้าเราดูแลหลอดเลือดสมองไม่ดี หลอดเลือดสมองตีบ เราก็จะเป็นอัมพฤกษ์ปากเบี้ยวแขนขาขยับไม่ได้ หรือบางคนอาจจะเสียชีวิตก็ได้อะปัญหาที่สองนะครับที่เกิดขึ้นเลยก็คือ คนที่เป็นสมองฝ่อในภาพนะครับ สมองฝั่งที่ยังเต็มอยู่เนี่ยหรือ healthy brain เนี่ยมันก็คือสมองปกติ ส่วนสมองอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือสมองที่ฝ่อ เวลาดูของจริงเป็นไงนี่ ผมเอาภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ให้ดูเลยนะครับ ภาพซ้ายมือของเราเนี่ยคือภาพสมองปกติ ภาพขวามือเนี่ยคือภาพสมองที่ฝ่อแล้วมันจะมีช่องว่างดำๆอยู่เต็มเลยดังนั้น ถ้าไม่อยากสมองฝ่อไม่อยากหลอดเลือดสมองตีบเราก็ต้องรู้จักการดูแลหน่อยอะดูแลอันแรกง่ายมากเลย เนื้อสมองเนี่ยมันมีส่วนประกอบเกินกว่าครึ่งหนึ่งเป็นโอเมก้าสามดังนั้นตรงไปตรงมาครับ ในเมื่อสมองสร้างจากโอเมก้าสามเราก็ทานโอเมก้าสามเข้าไป ถ้าโอเมก้าสามจากปลาก็คือมาจากสัตว์ ถ้าโอเมก้าสามจากพืชก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น flaxseed oil แบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันที่สองคือใบแปะก๊วย ตัวใบแปะก๊วยเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันทำให้หลอดเลือดเนี่ยเลือดที่วิ่งอยู่ข้างในมันไม่หนืดไม่ข้นนะครับ ซึ่งผมเอาใบแปะก๊วยเพื่อป้องกันเลือดหนืดข้นอุดตันในสมองเนี่ยบวกกับโอเมก้าสามจากพืชมาจาก flaxseed oil เนี่ยรวมกันอยู่ในนูวิทนะครับ ดังนั้นนูวิทหนึ่งกระปุก ผมทานเองวันละหนึ่งเม็ดทานได้ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน ราคาเต็มคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษให้เฉพาะคนที่ฟังคลิปนี้จบเท่านั้น ราคา เจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท ถ้าใครสนใจพิมพ์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แคปหน้าจอแล้วขอราคาพิเศษกับแอดมิน ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะคนที่ฟังคลิปนี้จบเท่านั้นนะครับ